รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงในห้างเพ้ง จากปรากฏการณ์ Storm Surge หรือคลื่นพายุซัดเข้าฝั่งอ่าวไทย จึงทำให้น้ำทะเลหนุนสูงเข้ามายังแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ในปีนี้ก็มาเร็วกว่าทุกปี น้ำเค็มจึงเข้ามาเยือนหนักในรอบหลายปีครับ กระทบทั้งชาวกรุงเทพและปริมณฑลไม่ว่าจะเป็นการผลิตน้ำประปา และการปลูกพืชของชาวสวนครับ กระทรวงเกษตรกรมชลประทาน การประปานครหลวง จึงต้องร่วมกันติดตามอย่างใกล้ชิดครับ
ค่าความเค็มนั้นมันเกินมาตรฐานมากๆนะครับเกินถึงสูงถึง 2.5 กรัมต่อลิตร ซึ่งจริงๆแล้วไม่ให้เกิน 0.5 กรัมต่อลิตร ที่จะเป็นน้ำดิบที่จะมาผลิตน้ำประปาได้ครับ
จากค่าความเค็มในแม่น้ำเจ้าพระยาที่สูงขึ้นครับ กรมชลประทานจึงเริ่มผลักดันน้ำจากท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทจาก 80 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพิ่มเป็น 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จาก 35 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพิ่มเป็น 45 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และระบายน้ำจากเขื่อนพระราม 6 20 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพิ่มเป็น 25 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หวังให้ปริมาณน้ำตอนบนมาช่วยผลักดันน้ำเค็มครับ
ในห่วงเวลานี้ก็จะต้องมีการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยากับผ่านเขื่อนพระราม 6 ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยลงมาเนี่ยให้มีปริมาณน้ำที่เพียงพอที่จะ ชะลอยับยั้งความเค็ม แต่จะต้องมีการบริหารจัดการให้มันเป็นไปตามห่วงเวลากับสถานการณ์ที่เกิด คือเราคงไม่ได้ระบายเต็มที่ตลอดเวลา เราจะระบายเนี่ยให้สัมพันธ์กับสถานการณ์ความเค็มเรื่องน้ำทะเลหนุนนะ
นอกจากนี้ครับยังได้ประสานงานกับการประปานครหลวงในการหยุดสูบน้ำบางช่วงครับ เพื่อให้ปริมาณน้ำจืดที่มาช่วยผลักดันความเค็มได้เคลื่อนตัวลงไปไกลจากสถานีสูบน้ำสำแลจังหวัดปทุมธานีให้มากที่สุดครับ ส่วนพื้นที่ท้ายน้ำครับก็ได้มีการควบคุมการเปิดปิดประตูระบายน้ำคลองลัดโพจังหวัดสมุทรปราการให้สอดคล้องกับจังหวะการขึ้นลงของน้ำทะเลอย่างเคร่งครัดครับ
ในเรื่องของการประปาเนี่ยหนึ่งปริมาณน้ำดิบที่เราจะต้องส่งมาเพื่อให้ประปามีปริมาณน้ำเพียงพอที่จะสูบไปผลิตน้ำประปาเนี่ยเราทำอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ก็มีการประสานงานตลอดซึ่งเรามีการประชุมร่วมกันทุกวันจันทร์
อืม
แต่ในขณะเดียวกันในสถานการณ์ที่วิกฤตเรื่องของความเค็มอย่างเงี้ย
ครับ
เรายังมีปฏิบัติการในเรื่องของการ ผลักดันน้ำเค็มด้วย water hammer นะก็เหมือนค้อนน้ำเนี่ยก็คือในช่วงจังหวะที่เวลา น้ำลงเนี่ยเราก็มีการขอร้องการประปานครหลวงให้หยุดสูบเพื่อให้เหลือมวลน้ำก้อนใหญ่ที่จะผลักดันน้ำเค็มไปให้ไกลก่อน
อืม ครับ
แล้วให้เริ่มสูบในจังหวะที่น้ำขึ้น
ในส่วนของการประปาครับก็เร่งบริหารจัดการน้ำดิบไม่ให้น้ำเค็มเข้าสู่ระบบการผลิตและขอแนะนำกลุ่มเสี่ยงผู้เป็นโรคไตโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงเบาหวานผู้สูงอายุเด็กเล็กควรหลีกเลี่ยงการบริโภคน้ำประปาในบางช่วงครับ
ค่าความเค็มที่เรายอมรับได้ไม่เกินมา 0.5 ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับผมซึ่งสามารถ รับดื่มได้ใช้อุปโภคบริโภคได้ บางครั้งอาจจะมีค่าความเค็มที่อาจจะสูงบ้าง
อืม
แต่จริงๆแล้วในการบริหารจัดการของเราเนี่ยเราก็ใช้วิธีการบริหารจัดการการสูบจ่าย เช่นในช่วงเวลาที่ความเค็มขึ้นสูงๆเนี่ย
ครับ
ก็จะมีการปฏิบัติการร่วมกับกรมชลประทานในเรื่องของ water hammer ในการ
อืม
ผลักดันน้ำเค็มให้ลงไปและมีการงดสูบน้ำเข้าคลองประปา และเมื่อความเค็มลดลงไปเนี่ยเราก็จะมีการสูบน้ำกลับมาคลองประปาครับผม
ในช่วงหน้าครับไปติดตามดูว่าชาวบ้านและชาวสวนเริ่มได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างช่วงนี้พักสักครู่ครับ ชาวบ้านย่านบางรักน้อยจังหวัดนนทบุรีก็ยอมรับครับว่าปีนี้น้ำเค็มไหลมาเร็วกว่าทุกปีและเริ่มมีผลกระทบต่อการใช้เพื่ออุปโภคบริโภคครับ
โอ้โหมันไม่ได้ว่าแป๊บเดียวนะมาเนี่ยหลายเดือนนะ จนฝ่าน้ำเขื่อนจะมีขึ้นปล่อยลงมามันจะดันน้ำเค็มออกอ่ะ แล้วตอนนี้เขื่อนไม่มีน้ำมันจะดันที่ไหน ก็น้ำเค็มดึงขึ้นอย่างเดียว
พี่สมศักดิ์ที่เพิ่งเกษียณอายุราชการและกลับมาทำสวนที่บ้านก็บอกครับว่าน้ำเค็มไหลเข้ามาเป็นประจำในช่วงนี้จึงต้องหาวิธีป้องกันไม่ให้น้ำจากภายนอกไหลเข้ามาในสวนเพื่อไม่ให้กระทบต่อพืชที่ปลูกเอาไว้ครับ
เวลาผมเปิดน้ำผมจะดูว่าน้ำขึ้นเต็มที่ถ้าน้ำในคลองนี้ใสผมก็จะเปิดถ้าในคลองนี้ดำผมไม่เปิด
อืม
เพราะน้ำมันหมู่บ้านมันลงมา
อืมครับ
นะมันต้องแก้ปัญหากันฮะ
อืมครับ
เพราะว่าไม่รู้กลางคืนจะกี่ทุ่มแล้วแต่ถ้า ถึงเวลาเปิดก็ต้องเปิดต้องปิดกัน
อืม ลุงสมนึกที่ปลูกทั้งทุเรียนและมะม่วงยายกำพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดนนทบุรีต้องคอยเฝ้าวัดระดับความเค็มอยู่ตลอดครับเพราะหากน้ำมีค่าความเค็มสูงเกินไปนำไปรดทุเรียนก็อาจทำให้ใบเหลืองได้ครับและหากมีน้ำกร่อยไหลเข้ามาในสวนก็จะกระทบต่อผลผลิตครับ เห็นบอกว่าปีนี้น้ำเค็มรุกเร็วกว่าทุกปีเป็นยังไงบ้างครับ
ครับปีธรรมดาเนี่ยจะประมาณเดือน กุมภา หรือมีนาเนี่ยถึงจะมาเค็มแต่ปีนี้เริ่มเดือนธันวาก็เริ่มเค็มแล้วฮะ
โอ้มาตั้งแต่ธันวา
ฮ่าฮ่า
ปกติแล้วจะมาในช่วงของต้นกุมภาประมาณนี้
ฮ่าฮ่า นี่ธันวาก็เริ่มเค็มเพราะพอมกราเนี่ยกลางๆเนี่ยเค็มจัดเลย
แล้วพอน้ำเค็มรุกเร็วแบบนี้เรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสวนของเราเป็นยังไงบ้าง
โอ้ กระทบฮะเพราะว่า ถ้าทุเรียนเนี่ย
ครับ
เอาไปลด แล้วก็ถ้าสมมติว่า 2.53 หรือ 3เนี่ยถ้าเอาไปลดเนี่ย
ครับ
ไม่เกิน10 วันเนี่ยใบก็จะเหลือง เดี๋ยวก็ตายไปในที่สุดเพราะว่ามันเค็ม
โอ้ จะเห็นได้นะครับว่าปัญหาน้ำเค็มรุกเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยา มีผลกระทบทั้งชาวบ้านชาวสวนและการผลิตน้ำประปาของคนเมืองครับ หลายหน่วยงานจึงต้องเร่งติดตามและช่วยกันป้องกันผลกระทบจากน้ำเค็ม ไม่ให้ส่งผลหนักไปมากกว่านี้ครับ มีเรื่องดีๆแบบนี้ชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook ของรายการเรื่องง่ายใกล้ตัวครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ